ภาคเหนือก็กำลังเตรียมจัดงานปีใหม่เพื่อที่จะฟื้นการท่องเที่ยวเช่นกันนะครับ แต่พอมีโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนก็ทำให้การจัดงานต้องยกระดับมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะตามสถานที่จัดงานที่คาดว่าจะมีผู้มาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเหล่านี้ครับ เราไปกันที่จุดแรกนะครับ ที่หอคำหลวงภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เขาเตรียมจัดงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสอง Amazing New Chapter at เชียงใหม่ เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนึ่งใน ห้า จุดทั่วประเทศที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ กิจกรรมไฮไลท์เนี่ยเขาจะมีการจุดพลุ เก้า ชุดนะครับ ภายใต้ธีม Magical Night Lanna Celebration and Fireworks ครับ ก็มีความหมายด้วยนะครับ ความสุข ความหวัง ศรัทธา กำลังใจ การเริ่มต้นใหม่ที่งดงามและยิ่งใหญ่ ความรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ทั้งกายและใจ ความสำเร็จและเอกลักษณ์เรื่องของความเป็นล้านนาด้วยครับ ในงานก็ยังมีการตกแต่งประดับไฟในรูปแบบของสวนแสงที่ยิ่งใหญ่แบบอลังการ และกิจกรรมเปิดศักราชเข้าสู่ปีใหม่ครับ มีการแสดงล้านนาซิมโฟนีออเคสตราร่วมกับศิลปินพื้นบ้านล้านนา แล้วก็การแสดงดนตรีจากศิลปินด้วย ผู้เข้าร่วมงานต้องลงทะเบียน แล้วก็แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนต้องครบตามเกณฑ์นะครับ มีผลตรวจ เอ ที เค เป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พร้อมกับตรวจคัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้างานด้วยแพลตฟอร์มไทยเซฟไทยครับ
มาตรการเนี่ยก็อยู่ในในในคณะกรรมการโรคติดต่อที่ได้กำหนดไว้ตามเขตพื้นที่นะครับว่าจำนวนคนก็เป็นเป็นจำนวนคนมีการเว้นระยะห่างหรือไม่ แล้วก็คนที่เข้าไปนั้นมีอย่างที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นนะฮะว่ามีการฉีดวัคซีนแล้ว หรือว่ามีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจ เอ ที เค หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็จำนวนคนเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนคนในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้กำหนดไว้ครับ
นอกเหนือจาก ห้า พื้นที่หลักของททท.แล้วนะครับ หลายจังหวัดเขาก็เตรียมมาตรการอย่างจุดนี้คือที่สุโขทัยครับ เขาก็เตรียมจัดงานนะครับ บริเวณวัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ชื่องานคือ Amazing Night สุโขทัยเขาดาว สองพันยี่สิบสอง รับอรุณสวัสดีที่สุโขทัยครับ จัดตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป นายสบธนาอันประเสริฐ ท่านเป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยก็บอกว่านักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความสวยงามของมรดกโลก พร้อมกับการประดับไฟตกแต่งโคมไฟแบบ light up โบราณสถานอันตรการตา และนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่นะครับ มีการจุดพลุไฟโบราณสุโขทัย แต่ในขณะเดียวกันมาตรการก็ต้องเข้มงวดนะครับ ลงทะเบียนรับนักท่องเที่ยวบริเวณโซนจัดงาน หนึ่งพัน คนเท่านั้น และผู้เข้าร่วมงานต้องฉีดวัคซีน สอง เข็ม ตรวจหาเชื้อ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วยครับ ส่วนที่น่านก็จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีและทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บริเวณข่วงเมืองน่าน ซึ่งเป็นหนึ่งในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาตรการเข้มข้นเช่นกันครับ วัคซีนต้องครบ เอ ที เค ต้องตรวจ พ่อค้าแม่ค้าที่จะไปขายของก็ต้องตรวจ เอ ที เค ด้วยล่วงหน้าก่อน หนึ่ง วันครับ
การดื่ม จนถึงตีหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะให้มีโอกาสได้เคาท์ดาวน์เนี่ย ส่วนใหญ่พื้นที่จะเป็นร้านอาหาร ในส่วนของเขตที่เทศบาลดูแล โดยเฉพาะในเขตเมืองเก่า เราไม่อนุญาตให้ดื่มเหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด วันหยุดช่วงปีใหม่เองเนี่ยเราคงจะต้องให้ทุกคนตรวจ เอ ที เค นะครับ ก่อนหน้าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วมีการตรวจซ้ำนะครับ นักเที่ยวเองนะครับ หรือผู้บริการผู้เข้ามาใช้บริการเองก็ต้อง ก็ต้องฉีดวัคซีนนะครับ ให้ตรวจฉีดวัคซีนนะครับ
ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดน่านเขาก็เชื่อว่างานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเป็นโอกาสให้ร้านค้าต่างๆมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสามสิบแต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคกันเคร่งครัดด้วยครับ